สวัสดีค่ะ หน้าเขียวๆมาเจอกับทุกคนอีกแล้วนะคะ เขียวหลายเวอร์ชันแต่เวอร์ชันไหนก็เขียวแบบนี้ละค่ะนะคะ เพราะว่าพี่กุ้งภูมิใจในสินค้านะคะ มาส์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวเป็นเรื่องสิวสิวจริงไหมจริงค่ะ ไม่เป็นสิวพอกได้ไหมพอกได้ค่ะ เป็นฝ้าพอกได้ไหมพอกได้ค่ะ คนท้องพอกได้ไหมพอกได้ค่ะนะคะ เด็กพอกได้ไหมพอกได้ค่ะ เพราะว่าส่วนมากตอนนี้เด็กชอบแต่งหน้ากันแล้วนะ เพราะว่ามีกิจกรรมค่ะคุณแม่ๆนะคะ ให้ดูแลลูกตั้งแต่ตอนนี้นะคะ เขาจะได้ไม่เป็นสิวเยอะๆนะคะ แล้วก็ไปเจ็บทีหลัง วิธีการง่ายๆนะคะ แค่ล้างหน้าให้สะอาด ล้างหน้าให้สะอาด แล้วก็พอกมาส์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวพอกแบบนี้หนาๆนะคะ ทิ้งไว้ที่ สามสิบ นาทีนะคะ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกคุณจะได้รู้สึกว่าผิวที่ดีแล้วก็แข็งแรงเป็นอย่างไร แล้วก็ลดการเกิดสิวใหม่ได้อย่างเยี่ยมมากๆนะคะ สามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทนจัดจำหน่ายแบรนด์มาดามกิกกี้ได้ทุกสาขาเลยนะคะ